สาทรนับว่าเป็นย่านเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่ง ที่ในเวลากลางวัน ย่านนี้จะเป็นแหล่งรวบรวมหนุ่มสาวออฟฟิศรวมไปถึงอาหารการกินที่หลากหลายเอาไว้มากมาย ส่วนในช่วงเวลากลางคืน ที่นี่ก็จะกลายเป็นย่าน nightlife ที่เต็มไปด้วยผับบาร์ให้คนหนุ่มสาวได้เอาไว้ผ่อนคลายในยามเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่หากใครกำลังมองหาร้านที่มีอาหารอร่อย เครื่องดื่มครบครัน และดนตรีเพราะๆ วันนี้รายการ Al The Rock ก็ได้ไปเฟ้นหามาให้ทุกคนแล้ว กับร้านที่มีชื่อว่า Morr Bar ร้านที่จะทำให้คุณได้อิ่มหนำสำราญไปกับอาหารสไตล์ปิ้งย่าง และเครื่องดื่มหลากหลายประเภท รวมไปถึงดนตรีสดที่คอยบรรเลงเพลงสนุกๆ ให้คุณได้ฟังกันแบบเพลินๆอีกด้วย แอดว่าหากใครพาที่นี่ไป คุณอาจจะต้องเสียใจก็ได้นะคะ คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงมิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับรายการ Al The Rock กันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดและทีมงานเนี่ยก็ได้ไปหาร้านบรรยากาศดีๆ ที่มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม และดนตรีสด มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้ว เรียกว่ามาร้านนี้ร้านเดียวก็จบ ครบ ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วล่ะค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Morr Bar ตั้งอยู่ในย่านสาทรค่ะ ความเป็นมาของ Morr Bar ก็คือ เจ้าของร้านและเพื่อนๆเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบกินปิ้งย่างกันอยู่แล้ว เวลาเจอกันแต่ละครั้งก็จะนัดมากินปิ้งย่างเสมอ ญี่ปุ่นบ้าง เกาหลีบ้าง หรือเวลานัดกันไปที่บ้านใครคนใดคนหนึ่ง ก็ยังคงกินปิ้งย่างกันเหมือนเดิม เจ้าของร้านและเพื่อนๆเนี่ยเลยรู้สึกว่าการกินปิ้งย่าง มันมีมากกว่าอาหาร แต่มันคือการพูดคุยสังสรรค์กันด้วย ทุกคนเลยรวมตัวทำร้าน Morr Meat on the Roof ด้วยกันค่ะ และที่ทำ Morr Bar ขึ้นมาอีก ก็เพราะว่าเวลาไปที่บ้านเพื่อน นอกจากอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มและดนตรีด้วยแน่นอน และแต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นร้านนี้ก็เลยทำให้มีเครื่องดื่มและอาหารที่หลากหลายมากเลยล่ะค่ะ แอดว่าตรงนี้คนเป็นลูกค้าเนี่ยคงต้องชอบแน่ๆเลย เพราะทั้งอาหารและเครื่องดื่มมันมีให้เลือกเยอะมากๆ อย่างที่พี่เจ้าของร้านบอกไว้จริงๆค่ะ แอบกระซิบบอกไว้นิดนึงว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากๆ แอดอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะ Morr Bar จะถูกตกแต่งด้วยสไตล์ modern minimal สบายๆ ไฟสีแดงถูกประดับประดา เพื่อเพิ่มความสนุกสนานเหมือนกับ playroom พี่เจ้าของร้านเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนมาสนุกที่บ้านเพื่อน ซึ่งทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และมีเครื่องดื่มหลากหลาย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ร้านนี้จะมีสองโซนให้ลูกค้าเลือกนั่งกันตามสบายเลยค่ะ โซนแรกคือโซนปิ้งย่างที่อยู่บน rooftop ชั้นสองค่ะ มีชื่อว่า Morr Meat on the Roof ส่วนอีกโซนก็คือบาร์ที่อยู่ชั้นหนึ่ง มีชื่อว่า Morr Bar ค่ะ เรียกได้ว่ากินอาหารเสร็จแล้วก็ลงมาต่อที่บาร์ด้านล่าง นั่งดื่มไป ฟังดนตรีสนุกๆไปด้วย รับรองว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะ พูดถึงบรรยากาศของร้านกันไปเยอะแล้ว แอดว่าเราไปดูในด้านของเครื่องดื่มที่เป็น signature ที่มาแล้วไม่ควรพลาดกันบ้างดีกว่านะคะ เมนูแรกนี่เลยค่ะ Madly in Love ส่วนผสมหลักๆของเขาก็จะมีบรันดี พีช ยูสุ และแอปเปิล ค็อกเทลแก้วนี้จะมีความหอมของพีชและยูสุที่ลอยมาแต่ไกลกลบกลิ่นของบรันดีออกไปหมด ทำให้รสชาติอร่อย หวาน หอม กำลังดี ดื่มง่าย เหมาะกับสาวๆมากเลยค่ะ แก้วที่สอง The Healing base หลักของเขาจะเป็นวอดก้าผสมกับเกนไมชะ ค็อกเทลแก้วนี้ยังไม่ทันได้ดื่ม คุณก็จะรู้สึกได้ถึงกลิ่นของข้าวคั่ว เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว กลิ่นของเกนไมชะจะตีขึ้นมากลบกลิ่นของวอดก้าทำให้ดื่มง่ายขึ้น รสชาติก็กลมกล่อม ไม่หนักจนเกินไป เมนูนี้ถ้าไม่บอกว่ามีวอดก้า เราจะไม่รู้เลยค่ะว่ามันคือค็อกเทล เพราะดื่มแล้วให้ความรู้สึกเหมือนดื่มชาเขียวมากกว่านะคะ ไปต่อกันที่แก้วที่สาม Feel This Moment ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีบรันดี ฮิบิคัส และ ginger ale ค่ะ แก้วนี้เหมือนคุณกำลังดื่มน้ำผลไม้อยู่เลยละค่ะ เปรี้ยวนำแต่ไม่แหลมจนเกินไป พอได้ความหวานของกระเจี๊ยบมาตัด ผสมผสานกับบรันดีที่เป็น base ได้เป็นอย่างดี พร้อมกลืนไปด้วยความสดชื่นจาก sparkling อย่าง ginger ale เป็นอีกแก้วหนึ่งที่ควรสั่งมากเลยนะคะ แก้วที่สี่ Butterfly Sour แก้วนี้ส่วนผสมจะมี bourbon egg white lime และยูคาลิค่ะ ตัวนี้รสชาติจะหนักแน่นขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงจนดื่มยาก เพราะด้วยความที่ได้ตัวไข่ขาวเข้ามาตัด เลยทำให้เมนูนี้ดื่มง่ายขึ้นค่ะ แก้วนี้คุณผู้ชายน่าจะชอบนะคะ และแก้วสุดท้าย Pillow Talk ส่วนผสมคือเตกิล่า chili triple sec และ lime แอดบอกเลยว่าแก้วนี้ทำแอดเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะไม่คิดว่าพริกมันจะเข้ากับค็อกเทลได้ดีขนาดนี้ กลิ่นของพริกที่ทำให้รู้สึกแปลกใหม่ และรสชาติที่อร่อย กลมกล่อมลงตัว ดื่มคู่กับพริกเกลือที่ตกแต่งมาบนปากแก้ว เป็นรสชาติที่เซอร์ไพรส์เพราะมันเข้ากันได้ดีสุดๆเลยล่ะค่ะ จบจากเมนูเครื่องดื่มกันไปแล้ว เราไปต่อกันที่เมนูอาหารกันบ้างดีกว่า เมนูแรกที่แอดยกให้เป็นที่หนึ่งในใจ นั่นก็คือโฮตาเตะ truffle ball เมนูนี้ต้องกินทั้งคำนะคะ ความกรอบจากตัวบอลมาเจอกับโฮตาเตะที่ on top ด้วยทัฟเฟิล ราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน ออกรสชาติเผ็ดนิดๆ มีหลาย texture ในคำเดียว อร่อยลงตัวมากๆค่ะ เมนูที่สองข้าวโพดทอดไข่เค็ม เมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นที่มาแล้วต้องสั่งนะคะ เพราะดูๆไปแล้วเหมือนจะไม่มีอะไร แต่บอกเลยว่ารสชาติของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ตัวข้าวโพดทอดที่ถูกเคลือบไปด้วยไข่เค็ม รสชาติเค็มๆมันๆ อร่อยมากค่ะ เมนูที่สาม ribeye dry aged ยี่สิบเอ็ด วัน เนื้อ ribeye ที่ถูกย่างมาด้วยความสุกที่กำลังพอดี และมีมันแทรกนิดหน่อย ทำให้ตัวเนื้อไม่เหนียวจนเกินไป มาเจอกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน แอดแนะนำว่าเมนูนี้ใครพลาดแล้วจะเสียใจนะคะ ผ่านเมนูเบาๆกันไปแล้ว เราพามาเจอเมนูหนักๆกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือสปาเกตตี้เมนไทโกะ ทางร้านเนี่ยทำเมนูนี้ออกมาได้ดีมากๆค่ะ ตัวเส้นสปาเกตตี้ที่มีความสุกพอดิบพอดี ถูกคลุกเคล้าด้วยไข่ปลาเมนไทโกะ อร่อย เข้มข้น เป็นเมนูง่ายๆที่รสชาติดีทีเดียวค่ะ หรือใครคิดว่าเมนูสปาเกตตี้ยังไม่โดนใจ อยากได้เมนูข้าวบ้าง ทางร้านก็มีให้เช่นกันค่ะ กับเมนูข้าวผัดมอ เมนูนี้ถูกปรุงรสออกมาได้แบบ clean ๆไม่จัดจ้านมากนัก on top ด้วยไข่ดาว ไข่ปลา และสาหร่าย อร่อย กินเพลินเลยค่ะ นอกจากอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลายแล้ว ทางร้านก็ยังมีดนตรีสด ให้ลูกค้าได้ฟังกันแบบชิลๆอีกด้วยนะคะ โดยวันอาทิตย์และวันจันทร์เนี่ยจะมีดีเจมาเปิดเพลงให้คุณลูกค้าได้โยกกันแบบมันๆไปเลย ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ส่วนวันอังคารถึงเสาร์เนี่ยจะมีวงดนตรีมาเล่นเพลงสนุกๆตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป แต่วันศุกร์กับเสาร์ดนตรีจะเล่นไวนิดนึง คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเลยนะคะ รับรองว่าฟังกันแบบจุใจแน่นอน หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนนราธิวาส ระหว่างซอย สิบห้า กับซอย สิบเจ็ด เปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยค่ะ ใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมา สามารถสอบถามเรื่องที่จอดได้กับทางร้านเลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่ามาแท็กซี่จะสะดวกที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้ทางร้านใจดีมากๆ หากใครบอกว่าตามมาจากเพจ L Society เมื่อสั่งอาหารครบ หนึ่งพัน บาท ก็รับเบียร์สดไปเลยทันทีหนึ่งเหยือก เฉพาะ morr bar ชั้นหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมสามารถแจ้งพนักงานว่าตามมาจากเพจ L Society ได้เลยค่ะ อย่ามัวแต่รอช้านะคะ เพราะโปรโมชั่นนี้หมดเขต สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และสุดท้ายที่อยากจะฝากกันไว้ เมาไม่ขับ กลับแท็กซี่ดีกว่านะคะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน L Society ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปกันที่ร้านไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ